คลิปนี้นะครับพาลูกมาเที่ยวที่ Moori Farm นะครับ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะครับของฟาร์มที่นี่นะครับ วันนี้ที่พาลูกมาเนี่ยมาเล่นในโซนนี้นะครับ ก็ ในโซนนี้นะครับ ประกอบกล่องนะให้เป็นรูปไดโนเสาร์แล้วก็ระบายสีนะครับ แม่มุมหนึ่งพ่อมุมหนึ่งลูกมุมหนึ่งนะครับเรามีกัน4คนก็ระบายสีครบ4มุมเลยนะครับ แล้วก็ได้ผลงานน่ารักน่ารักกลับบ้านไปนะครับ วันนี้ มาที่นี่เนี่ยมาสักประมาณ 3-4 โมงเย็นกำลังดีนะครับ 3-4 โมงเย็นเนี่ยพาลูกมาเดินเล่นมาเที่ยวนะกำลังร่มรื่นเลยนะครับ ก็มากันได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีลูกนะครับ แล้วก็อยู่แถวกรุงเทพเนาะแถวย่านรามอินทราเนี่ยตรงนี้ไม่ไกลมากนี่ครับ Moori Farm นะ พาลูกมาเที่ยวได้เลยบรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีแล้วก็มีพื้นที่ให้เดินเล่นนะครับ ดูสัตว์ต่างๆจริงๆตรงนี้จะมีบ่อเป็ดอยู่แต่ว่าเขากลับไปกันหมดแล้วนะ เป็ดไปนอนพักหมดแล้วนะครับ อันนี้เย็นแล้วนะครับ พาเดินดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับ แล้วก็ ถือโอกาสนะครับ อันนี้รีวิวตัวกล้องที่ถ่ายอยู่ตัวนี้ด้วยนะครับ ชื่อว่า Osmo Pocket 3 นะครับ ก็เป็นกล้องที่พ่อสโตนเนี่ยใช้มาสักระยะแล้วนะครับ ถือโอกาสมารีวิวด้วยในคลิปนี้สั้นๆนะครับ กล้องเนี่ยเขามีไมค์ที่ built-in มาอยู่แล้วนะครับ รู้สึกว่าจะรับเสียงได้4ทิศทางเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราแทบไม่จำเป็นต้องติดไมค์แยกก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะคุยกับกล้องได้เลยนะครับ กล้องเนี่ยสามารถรับเสียงได้ดีระดับหนึ่งนะครับก็เหมาะสำหรับ พ่อบ้านอย่างเราที่ช่วงนี้เริ่มนะครับ ไม่ค่อยอยากจะแบกของแล้วนะครับ ลูก2คนเนี่ยนะครับ ใช้ตัวนี้ อัดเสียงนะครับได้เลยนะครับ เสียงค่อนข้างดีนะครับ เสียงค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีระบบ Focus Tracking นะครับ ระบบ Tracking เนี่ยมันก็จะล็อกที่หน้าเรานะ สมมุติว่าเลื่อนกล้องไปทางไหนเนี่ย นะครับ ขยับมือไปทางไหนกล้องมันจะหมุนตามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ไม่ต้องกังวลว่าต้องคอยพลิกมือไปมานะครับ ตัวกล้องเนี่ยมันจะหมุนตาม จะจับที่หน้าของคนไว้ตลอดเลยนะครับ เวลาเอาไปถ่ายลูกแบบนี้ครับ มันก็จะล็อกที่ลูกเราไว้เลยนะครับ เราก็สามารถที่จะคุยกับลูกหรือมองตาลูกระหว่างเราถ่ายได้เลยแบบนี้ ก็เยี่ยมนะครับ อันนี้ชอบตรงนี้เลย นะครับ ใครที่ยังติดตามช่องโตไปด้วยกัน Family Journey อยู่นะครับ ก็ติดตามกันต่อนะครับ ตอนนี้ลูกสตองนะครับ ก็อายุ5 ขวบแล้วนะครับ แล้วก็ลูกสตาร์คนที่2เนี่ย1 ขวบจะ2 ขวบแล้วนะครับ เด็กๆโตไวกันมากเลยนะครับ ช่วงหลังๆก็ทำคลิปน้อยลงนะ แต่เดี๋ยวจะเริ่มกลับมาทำคลิปมากขึ้นนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ไม่รู้ว่ายังมีใครที่ติดตามในช่องกันอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะมี คลิปมากขึ้นนะครับ ก็จะพยายามหาเวลาทำคลิปมากขึ้นนะครับ